สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้ว ไม่ว่าคุณจะอยู่ด้อมไหน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินิติ่งจ้า เนื่องจากเรามีซีรีส์จีนสองเรื่องที่น่าติดตามมาให้ปักหมุด นั่นคือเก้าสกุลสองและเกมรักกับดักใจ แน่นอนว่าเราจะพลาดการแนะนำหรือป้ายยาพระเอกสุดหล่อของเราไปไม่ได้เลยค่ะ
เฮียถิงกลับมาแล้วจ้า ให้แฟนๆหาคิดถึงกัน มาค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาทำความรู้จักกับเฉินเหว่ยถิง ซึ่งต่อจากนี้ดิฉันจะขอเรียกสั้นๆว่าเฮียถิง หนุ่มฮ่องกงสุดหล่อของเรา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หนึ่งเก้าแปดห้า เขาเดบิวต์เข้าวงการด้วยการเป็นสมาชิกบอยแบนด์ Sun Boys ในปี สองพันหก จากนั้นก็มีผลงานอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกชื่อ Will Power ต่อมาเขาเริ่มผลงานด้านการแสดงทั้งในซีรีส์และภาพยนตร์อย่างต่อเนื่อง ในปี สองพันสิบสี่ เขารับบทนำในซีรีส์ Swords of Legend หรือชื่อไทยว่า มหัศจรรย์กระบี่เจ้าพิภพ แนวโรแมนติกแฟนตาซี สนุกมาก ปี สองพันสิบห้า ลุยแฟนตาซีต่อในเรื่องศึกเทพยุทธภูผาซู ประกบนางเอกเจ้าลี่หญิง ต่อมาเขากลับมาร่วมงานกับนางเอกคนสวยคนเดิมอีกครั้ง ในซีรีส์เรื่อง The Mystic Nine หรือบันทึกจอมโจรแห่งสุสานภาคเก้าสกุล ซึ่งดัดแปลงจากนิยาย เฮียถิงรับบทเป็นจางชีซาน หรือพ่อพระใหญ่ ผู้นำทหารแห่งวงชังซา รวมแสดงโดยจางอี้ซิง รับบทเป็นเอ๋อเย่โห และข่าวดี ซีรีส์เก้าสกุลภาคสอง ได้ประกาศสร้างแล้วจ้า เฮียถิงของเรากลับมารับบทเดิมอีกครั้ง ให้แฟนๆได้ฟินกันต่อ ปักหมุดรอเลย ตอนนี้เริ่มถ่ายทำและมีภาคเรียกน้ำย่อยปล่อยออกมาบ้างแล้ว นักแสดงเพิ่มเติมได้แก่ เจิงศูนย์สี่รับบท อูเหล่าโก เฉินเหยา รับบท หัวเซียงขู่ แล้วก็หากมีชื่อไหนอ่านผิดไปดิฉันต้องขออภัยด้วยเจ้าค่ะ โดยคาดว่าจะเริ่มออกอากาศช่วงกลางถึงปลายปี สองพันยี่สิบห้า หรือไม่ก็ต้นปี สองพันยี่สิบหก อย่างไรก็ตาม นี่ยังเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นนะคะ ยังไม่ยืนยัน นอกจากนี้ยังมีผลงานอีกมากมาย เช่น ปี สองพันสิบเจ็ด แสดงในเรื่อง Lost Love in Times หรืออภินิหารรักเหนือบัลลังก์คู่กับหลิวซือซือ แนวย้อนยุคแฟนตาซี ปี สองพันสิบแปด แสดงในเรื่อง Only Side by Side with You หรือพลิกแผนร้ายโดนใจรัก มีให้ชมทาง True ไอ ดี ปีเดียวกันนั้นยังมีเรื่อง Age of Legend หรือซื่อกวางวีรบุรุษยอดนักสู้ แสดงร่วมกับหมาซื้อฉุน และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กลับมาพบกับหยางมี่อีกครั้งในซีรีส์ฟอร์มยักษ์ Novaland Pearl Eclipse หรือไข่มุกเคียงบัลลังก์กระแสตอบรับดีมาก อีกหนึ่งเรื่องที่ออกอากาศทาง วี ที วี ก็คือ A Date with the Future หรือพบรักที่ปลายสัญญา นักแสดงนำได้แก่ เฉินเหว่ยถิง จางรั่วหนาน เรินเห่า และผลงานล่าสุดที่หลายคนรอคอยก็คือ Love Ambition หรือเกมรักกับดักใจ ประกบคู่กับนางเอกสุดฮอต ขวัญใจแฟนๆชาวไทยอย่างเจ้าลู่ซือ ความหล่อสวยเคมีดีงาม บอกเลยว่า น่าดูสุดๆ นอกจากงานแสดง เฮียถิงยังร่วมรายการเรียลิตี้พบเช่น Camping Life หรือตั้งแคมป์กันเถอะ อีกทั้งยังได้รับรางวัลมากมาย เช่น Best Supporting Actor จาก Macau International Movie Festival สองพันสิบสาม และ The Most Popular Idol จาก ไอ จี อี Award สองพันสิบหก ในปี สองพันสิบเจ็ด มาดามทุสโซเซี่ยงไฮ้ได้สร้างหุ่นขี้ผึ้งของเขาในลุคจากซีรีส์เก้าสกุล และปี สองพันสิบแปด ก็มีหุ่นอีกตัวที่มาดามทุสโซเบจิ้งด้วยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เฮียถิงยังมีแบรนด์แฟชั่นของตัวเองในชื่อว่า CANOTWAIT ใครชอบสายแฟชั่น ไปอุดหนุนกันได้นะ มีหลายแบบให้เลือกเลย บอกเลยว่าสวยทุกแบบ สุดท้ายนี้หากมีข้อมูลผิดพลาด สามารถกระซิบบอกกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมินิติง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย